สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่มีลัคนาราศีมังกรที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องของผมนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม ท่านสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Page ร้อยดาวกระทบดวงครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของเดือนมกราคมในปี 2564 แต่จะเป็นส่วนของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีมังกรครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงเดือนมกราคมแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นปีใหม่ตามสากลเรานี่เองครับ ผมก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านที่มีลัคนาราศีมังกรนั้น ประสบความสำเร็จและความโชคดี คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาร่ำรวยทุกๆท่านครับ สิ่งใดที่ไม่ดีในปี 2563 ก็ขอให้กองเอาไว้ ในปี 2564 ก็เริ่มต้นเอาใหม่ครับ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีครับ ทีนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ผมก็ขอเริ่มต้นในส่วนของคำพยากรณ์เลยแล้วกันนะครับ ดวงชะตาของตัวท่านเองของลัคนาราศีมังกรนั้น โดยมากดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะได้โคจรทับลัคนาราศีมังกร จึงเป็นช่วงที่ตัวท่านเองนั้นเหมาะแก่การศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมครับ หรือตัวท่านเองนั้นอยากจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ได้ด้วย และสุภะหมายถึงผู้ใหญ่ ตัวท่านเองก็จะมีโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดผู้ใหญ่ครับ ดาวพระอาทิตย์ได้โคจรทับลัคนาราศีมังกร จึงส่งผลทำให้ตัวท่านเองนั้น อาจจะมีดวงเดินทางเกิดขึ้นครับ ชีวิตมักจะเร่งรีบ และก็มักเจออะไรที่เร่งด่วนได้ด้วยครับ อีกมุมหนึ่งจะเป็นมุมที่ดาวมฤตยู ดาวพระอังคารได้ทำมุมฉากเบียนลัคนาราศีมังกร ตัวท่านเองนะครับต้องระวังมีเรื่องยุ่งยากใจมาจากญาติพี่น้อง เพราะบาปเคราะห์ได้ทับภพพันธุนั่นเองครับ บางทีก็จะมีเรื่องขัดแย้งกันภายในครอบครัว ตัวท่านเองต้องระวังสุขภาพ เจ็บป่วยอุบัติเหตุ ตรงนี้ต้องระวังเอาไว้เลย ในด้านของอารมณ์นะครับ ก็มักจะอารมณ์ร้อน แล้วก็หงุดหงิดง่ายได้ด้วยครับ ขอให้ท่านมีสติเข้าไว้ครับ วาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองของลัคนาราศีมังกรนั้น โดยมากดาวพระอังคารได้เดินร่วมกับดาวการเงิน บาปพระเคราะห์เดินร่วมกับดาวการเงินในมุมนี้ตัวท่านเองมักจะมีภาระแล้วก็รายจ่ายเข้ามา บางท่านก็เสียเงินไปกับเรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องในครอบครัว เรื่องจุกจิกสารพัดเลย ไหนจะญาติพี่น้องนะครับ บางทีก็ข้าวของก็มักจะมาเสียหายในระยะนี้ รอบบินรายจ่ายก็มักจะประดังในระยะนี้เช่นกัน ก็เป็นช่วงที่ท่านนั้นต้องบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการเงินให้ดีๆนะครับสำหรับวาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการงานของลัคนาราศีมังกรนั้น โดยมากดาวกัมมะ ดาวพระศุกร์ได้โคจรเป็นวินาศลัคนาของราศีมังกรครับ จึงเป็นช่วงที่ตัวท่านเองนั้นอาจจะเหมาะสมกับงานประเภทเบื้องหลัง เพราะว่าภพวินาศนั้นหมายถึงการปิดบังซ่อนเร้น และรวมถึงตัวท่านเองไม่ควรเด่นไม่ควรออกหน้า บางทีก็เสียหายได้ครับ เพราะคำว่าวินาศนั้นท่านควรจะอยู่ในที่ลับเสียมากกว่า การงานของท่านในระยะนี้บางทีก็จะมีแบบต้องแข่งขันพอสมควร และรวมถึงนะครับ หากทำอะไรก็ตามแต่ที่เป็นเรื่องสำคัญ บางทีอาจจะให้คนอื่นออกหน้าได้ด้วยครับ บางท่านอาจจะเหมาะกับงานที่เรียกว่างานต่างประเทศหรืองานต่างถิ่นตามความหมายภพวินาศนั่นเอง หรือบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจประเภทใต้ดิน ธุรกิจลับๆ ธุรกิจสีเทา เพราะคำว่าวินาศบางทีอาจจะเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายได้ด้วยครับ แต่ตัวท่านเองการงานอีกมุมหนึ่งบทจะสำเร็จก็จะสำเร็จแบบฟุกๆด้วยเช่นกันแบบไม่คาดคิดมาก่อนครับ ดวงชะตาของท่านนะครับ อีกมุมหนึ่งที่ต้องระวังก็คือดาวมฤตยู ดาวพระอังคาร เป็นดาวบาปเคราะห์ทำมุมฉากถึงดาวพุธที่เป็นดาวสุภะ ในมุมนี้นะครับ จึงส่งผลทำให้ในเดือนนี้ตัวท่านเองนะครับ จะเข้าหาผู้ใหญ่หรือเจ้านาย ก็ขอให้ระวังไว้ก่อน บางทีผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่ถูกใจเอาได้ บางทีขัดแย้งสร้างความเสียหายกันได้สำหรับตัวท่านเองที่ค้าขายหรือมีธุรกิจเป็นของตนเองนั้น โดยมากนะครับ ลัคนาราศีมังกรก็จะมีความคิดที่อยากจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ แต่ด้วยความที่บางทีดาวการงานอาจจะยังเดินตกภพวินาศอยู่นะครับ ตัวท่านเองก็ไม่จำเป็นก็อยากขยายงานมาก เพราะบางทีก็อาจจะเสียหายได้เช่นกัน ฉะนั้นก็ขอให้ทำแต่พอดีครับ สำหรับเรื่องความรักของลัคนาราศีมังกรนั้นสำหรับท่านที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับ โดยมากดาวมฤตยูดาวพระอังคารดาวพระอาทิตย์ ได้ทำมุมเบียนภพปัตตนิภพคู่ครอง แล้วก็ยังเบียนดาวศุกร์ด้วย และดาวศุกร์นั้นเป็นดาวแห่งความสดใสทางด้านความรักก็ได้เดินไปตกภพวินาศด้วย ในมุมนี้จึงส่งผลทำให้ตัวท่านเองต้องระวังความรักไม่ราบรื่น บางทีความรักจะดูจืดชืดไปสักนิด คู่ครองก็มักจะมีอุปสรรคในการดำเนินชีวิต บางครั้งคู่ครองก็เข้ากับญาติพี่น้องตัวท่านเองไม่ได้ มีเรื่องจุกจิกกวนใจมาจากฝั่งคู่ครองนั่นเอง และความสดใสทางด้านความรักในเดือนนี้บางทีก็ยังดูเรียบๆยังไม่ดีเท่าที่ควรครับ ฉะนั้นในเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ท่านต้องมีสติในการใช้ชีวิตคู่ไว้ให้มากสำหรับท่านที่ยังโสดหรือยังไม่มีคู่ครองนั้น โดยมากหากท่านรักใครชอบใครสักคนหนึ่งท่านก็มักจะเจอคู่แข่งบ้าง หรือบางทีอาจจะเจอคนมีเจ้าของในระยะนั้นบ้าง บางทีจะรักใครชอบใครก็มักที่จะมีอุปสรรค ก็ขอให้ท่านนั้นมีสติในการใช้ชีวิตในการที่จะเข้าหาให้ดีๆครับ สำหรับลัคนาราศีมังกรนั้นคงมีเพียงเท่านี้ครับ